โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับอยู่กับผม X พอนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนนี่ครับ นี่ โหลดเกม Minecraft กันเลยนะครับ อย่างแรกครับให้เราพิมพ์ M C S K Y S K V นะครับผม พูดผิดหรือไม่คุณก็คลิกลิงก์ใต้ล่างก็ได้เดี๋ยวผมเอาให้กันแล้วกันนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออประมาณว่าเป็น mod นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mod โปเกมอน อันนี้ก็น่าจะเป็นแฮกชมินอ๋ออันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อันนี้ก็เป็น mod โปเอออะไรวะดราก้อนบอลนะ อันนี้ก็จะเป็น mod อันนี้ แล้วก็จะ มันก็จะเป็น mod หมาป่านะ โอ้ยแม่งเลยเสียงดังวะ โอเค แล้วก็จะมี mod ยานอวกาศ ยา อันนี้มันเป็น mod เจส เจสซี่ครับ คืออะไรไม่รู้นะครับผม แล้วก็จะมี เอ่อ original ด้วยนะครับผม นี่ตรงกดตรงดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมีแบบ original แบบธรรมดานั่นเองนะครับผม นี่นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเวอร์ชันทั้งหมดนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ถึงเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันมีแบบนี้ก็แสดงว่าคุณยังโหลดไม่ได้นะครับผม ก็จะมีแบบนี้ขึ้นไปนะครับผม อ่า นะ อันนี้เป็นแฮกมินบัคกินอิสตาตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์จาก เอ็ม ซี อ๋อแต่เลยเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับผม ก็จะมีหลายเวอร์ชัน อ่ะ วันนี้นะผมจะมาสอนโหลดเวอร์ชันอะไรดีวะ เอา หนึ่งจุดหก ดีกว่า เอา หนึ่งจุดหก แล้วกัน รู้สึกว่าแบบจะถูกชะตา จะโหลดจากตรงนี้นะครับผม เอาง่ายๆเลย เนี่ยจะโหลดจากตรงนี้ อ่ะ เรากดเข้าไปครับหนึ่งครั้ง ก็จะเด้งมาหน้านี้ครับผม รายละเอียดตัวติดตั้ง นี่ก็จะมีให้เรากดดาวน์โหลด นี่ก็จะมีให้เราโหลด อันข้างล่างเป็นไฟล์สำรองนะครับ เผื่อแบบเวลาเข้าไม่ได้นะ แล้วกดกากบาทไว้ก็ได้ เดี๋ยวจะเปิดไว้นะ อันนี้คงอาจจะรู้กันดีครับ มันต้องรอประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ถึงจะมาให้เรากดข้ามนั่นเองหรือกดพาส แต่เนี้ยเป็นของคนไทยน่าจะกดข้าม อู้ยค้างเลยค้างค้าง มันก็ได้หลายเวอร์ชันนะ ไอ้ตรงมอสตะกี้นี้ก็ได้ด้วย โอ้เย่ไม่ดีไม่ดีเนี่ย ก่อนนี้ครับผม connect กด connect ไปแล้วก็รอครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เออ ผมลืมบอกไปนะครับ อันนี้เป็นของ พี ซี นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเล่นได้ในคอมเลยนั่นเองนะผมกด skip ad นะครับผม เสร็จแล้วกดคลิกลิงก์นะครับผม มันก็จะเด้งเป็นหน้า เอ่อ นี้ครับ นี่ ก็จะเขียนว่า เอส เค วี Bukkit นะครับผม ให้กดนี่ไปเลยครับ อ่า รอ ไอ้กดตรงดาวคำว่าดาวน์โหลดสีเขียวนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ครับ รอมันเสร็จแป๊บหนึ่งครับ แต่ผมจะไปตอนที่มันโหลดเสร็จ เอ้ย ไม่ต้องไปดีกว่า มันใกล้จะเสร็จแล้ว มันก็เสร็จแล้วด้วยเนี่ย ตอนเนี้ย เพราะว่าแอปผมมันอัดคลิปได้แค่สิบวิ เอ้ย สิบนาทีเท่านั้น อ่า เมื่อโหลดเสร็จนะให้เรากดเปิดขึ้นมา มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บของคนไทยเนาะ ก็คลิก เขาบอกให้คลิกต่อไปก็กดเข้า กดตามผมเลยก็ได้ แล้วกดอันนี้ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ กดอันนี้ครับ อันนี้ เออ กดอันแรกครับ ใช่ผม อันนี้ก็คือแบบที่ไว้เป็นไดนะครับผม ให้กดตัดไป แล้วกดติดตั้ง กดไปเรื่อยๆครับ โอเค รอแป๊บ รอแป๊บ โอ้ยแม่งค้าง เอา เดี๋ยวรอตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกัน เอ้า เสร็จแล้วว่ะ แล้วกดออกเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ตะกี้นี้ค้างนิดนึง โอเค แล้วก็จะได้อันนี้มาครับ สองตัวนี้ ถ้าเรากดเข้า เอส พี นะผม คำว่า เอส พี เท่านั้นนะครับผม ตืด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  อันนี้มันจะเป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม มันก็ซึ่งเป็นของผมเองเนี่ยแหละ ที่ผมลงไว้แล้วเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ มาลงอีกทีมันก็เป็นหนึ่ง แล้ว แล้วเนี่ย ผมก็เลยลงเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็ได้เองเลยนะครับ แล้วมันก็ได้ ผมก็เลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เออ เดี๋ยว ตะกี้นี้พูดยังไม่จบ คือผมลงเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด มา โดยเป็นของคนนะ แล้วทีเนี้ย มันก็ได้เวอร์ชันใหม่ขึ้นมาแบบ ได้เวอร์ชันขึ้นมาต้องเยอะเลยอะ เนี่ยครับ นี่ จริงๆมีเวอร์ชันถึง แปดจุดแปด พอลงมาปุ๊บมันก็เข้าให้เป็นเนี่ยครับ จนถึงเวอร์ชันนี้เลย จนถึง use later version ก็คือเวอร์ชันต่อไปเองนะครับผม มา ตะกี้นี้ลง หนึ่งจุดหกจุดสอง ครับผม แล้วก็กดครับ เซฟ เอ้ย ไม่ต้องตามผมก็ได้ของผม ของคุณอะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบแถบตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็แล้วกัน เดี๋ยวละ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดใหม่ โอเค เดี๋ยวผมดาวน์โหลดใหม่ครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ก่อน โอเค ตะกี้นี่ผมก็ลงไปแล้ว แต่มันไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ มันก็ไม่ได้นะครับผม แล้วทีนี้เซิร์ฟ Survival มันหายนะ สวยแล้ว โอ้ย เอาแล้ว part สามไม่มีแล้วนะครับผม ผมบอกไว้เลย เอ้ย part part สอง part สองผมทำไว้แล้ว part สามไม่มีแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อน นะ part สามไม่มีนะครับผม part สามของ เออ Minecraft Survival ไม่มีนะครับผม ก็ก็น่าเสียดาย ตอนนี้ผมกดเริ่มเกมไปอยู่ครับ รอเข้าเกมเสร็จแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรอกดแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เข้าเกมเสร็จแล้วเรามาเจอกัน โอเค มันก็จะเล่นได้แล้วนะครับนี่ มันก็เล่นได้นะครับ โอเค เอ้าเริ่มเซิร์ฟไม่หาย เดี๋ยวก็วน โอเค นี่มันก็เล่นได้นะครับผม แล้วกดเข้าไป กดสร้างโลกใหม่ก็ได้ อ่ะ แล้วก็รออันนี้มันจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แป๊บนะครับ มันเกิดอาการแรกแรกค้างค้างบรรเทาด้วย เอ้า พอดีมันของผมมันไอ้นั่นนะ มันไม่ค่อยดีก็เลยเล่นไม่ได้นะ แต่มาเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ผมเอาลงแน่นอนครับ Survival Version เอออะไรวะ Survival part ที่สาม จะมีเรื่อยๆไปจนกว่าเซิร์ฟนี้จะหายไปนะครับผม อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย